เฮ้ย มาเลยเว้ยใครข้องใจดูคลิปนี้เลยสี่คันที่อยู่ข้างหน้าพวกน้องๆ Ducati Monster แปดสองหนึ่ง เอ บี เอส ปี สองพันยี่สิบ โอ้โห คันนี้ต้องบอกว่าแม่งรถสภาพป้ายแดงนางฟ้าเลย ไมล์ห้าร้อยโลเจ้าของมือเดียว quickshifter โรงงานมีให้เรียบร้อยนะ โอ้โห ชึ่งเดียวติด ใหม่ๆ สดๆ แบบนี้เอาไปแค่นี้พอ สองแสนสามหมื่นเก้าพันนั้น cbr หกห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันยี่สิบ สีแดงนะท่อแต่งมีให้เรียบร้อยแล้ว ชิวหน้าแต่งมีแล้วนะท้ายเดิมอยู่ครบนะยางหน้าหลังใหม่ๆเลยเฮ้ยเอาเป็นว่าสวยนะพร้อมใช้งาน หนึ่งหมื่น โล เอาไปแค่นี้พอ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นั้น cbr หกห้าศูนย์ อาร์ เช่นกันคันนี้สีน้ำเงินเว้ยนะปี สองพันสิบเก้า กุญแจสองดอกก็มีให้เรียบร้อยแล้วยางหน้าหลังใหม่ๆโซ่สเตอร์ใหม่ๆเลยเลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่น โล ไปแค่นี้พอ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นั้น ห้าร้อย ซีซี CBR ห้าร้อย ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า สวยพร้อมใช้งานเช่นกันยางหน้าหลังใหม่ท่อ เอส ซี มีให้เรียบร้อยแล้วนะครอบถังคาร์บอนมีแล้วเลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่น โล แปดหมื่นเก้าพัน นั้นสนใจ ศูนย์ สอง แปด สาม ห้า สอง เจ็ด สี่ สอง แอดบ้านเขียวมาดิ at sign ที เอส Big Bike อย่าช้านะเฮ้ยไปแล้ว